Hello guys. เอ้ยเดี๋ยวกูเป็นเทวดานี่หว่า สวัสดีคุณผู้ชมที่น่าใส่เดี่ยวทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง เทวดาประจำตัวคุณเกมมิ่ง ในวันนี้เทวดาที่แสนใจดีคนนี้นะครับ จะมากำหนดชีวิตของเจ้าหมอนี่กันอีกรอบหนึ่งนะครับ กับเกมนี้ครับ 100 ปีจำลองการใช้ชีวิต ในคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการกำหนดชีวิตของคุณผู้ชายคนนี้จะสังเกตได้ว่าเขานั้นยิ้มแย้มหน้าตาแจ่มใสนะครับ รู้สึกภาคภูมิใจที่มีเทวดาคอยชี้นำทางถูกทางผิดให้ตลอดเวลา จนตอนนี้นะครับเขามีอายุ 15 แล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมคนไหนอายุ 15 นะครับ อย่าลืมที่จะพิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ตรงด้านล่างเลย แล้วผมนะครับจะบินไปกำหนดชีวิตของคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้เลย <laughs> ก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นเกมเกมนี้นะครับ เราจะมายกตัวอย่างคอมเมนต์ที่ให้แรงบันดาลใจเราในการเดินต่อไปข้างหน้าอย่างคอมเมนต์นี้นะครับ
เฮ้ยกูเกลียดเกมนี้เกลียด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 เกมนี้โคตรๆฉันขอให้เกมนี้นั้นโดนแฮ็กและทุกคนก็เล่นเกมนี้ไม่ได้ และขอให้คนสร้างเกมนี้บ้านจนไปตลอดชาติ
Angry emoji angry emoji angry emoji เอาละครับ เราได้รับแรงบันดาลใจแบบเต็มรูปแบบแล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นพร้อมกันเลยดีกว่า กด play นะครับ อันนี้อายุ 15 เลยนะเว้ย นี่กำลังหลับอยู่ครับคุณผู้ชม <laughs> แม่งท่าลุกนี่สุดยอดหาว โอ้ยยืดแข้งยืดขา อันนี้ชีวิตของเรานะครับ จะไปโรงเรียน หรือว่าไม่ไปโรงเรียนดี คุณผู้ชมคิดว่าเจ้าหมอนี่นะครับ จะมีเพื่อนในโรงเรียนหรือเปล่า หรือว่าเป็นไอ้ loser ในชีวิตจริงนะครับ ที่เขาไม่ยอมไปเรียน เลือกอะไรดี เลือกไปโรงเรียน ผมนั้นเป็นเทวดาที่ดีเว้ย
Are you ready for the ultimate fashion runway walk-off? Dress to impress.
โอเค มาถึงโรงเรียนแล้วตะกี้กูอึ้งไปเลย กูนึกว่ากูไปโรงเรียน อาจารย์แกพูดอะไรวะ บลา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 ดูเหมือนเราจะมาโรงเรียนสายด้วยนะครับคุณผู้ชม
ไอ้ยมึงมาสายเหรอ
ฮะ เสร็จแล้วเหรอ โอ้ เหมือนผมเลือกทางที่ถูกต้องอะทำไมกูวนกลับมาที่เดิม เดี๋ยว มึงวนกลับไปที่15 <laughs> เดี๋ยว มึงวนกลับไปที่15แล้วก็วนกลับมาตรงนี้ What you mean หรือว่ากูต้องแบบกดข้ามโรงเรียน มึงเดินหมด <laughs> ลูกโก skip school แม่งเลยอะนี่คุณผู้ชมผมนะครับไม่ไปโรงเรียนแล้ว ฮ่าฮ่าวันนี้ไม่มีเรียน แล้วเรากำลังจะเดินทางไปหาเพื่อนเรานะครับ แล้วก็ไปใส่เดี่ยวกับเพื่อนไม่ใช่ เอ้าไปไหนอะเขาพากันไปวิ่งเล่นแล้วคุณผู้ชมตามภาษาเด็กน้อยนะครับ จริงๆ15ก็ไม่เด็กแล้วนะ แม่งวิ่งเข้าป่าไปเลยนะครับ มีคุณผู้ชมบอกผมเนี่ยว่าถ้าเกิดไม่อยากดูโฆษณาเนี่ยให้ปิดเน็ต แต่รู้อะไรไหมกูเล่นบนคอมคุณผู้ชมกูปิดเน็ตไม่ได้ ถ้ากูปิดเน็ตปุ๊บเกมนี้แม่งหายไปเลยนะเว้ย เนี่ยผมอยากจะซื้อแบบเป็น VIP มากๆเลยมันไม่มีอ่ะ ถ้าเวลากดตรงเนี้ยมันก็มีแค่แบบ policy โอ้ อายุ 16 นะครับ เรากำลังจะไปกระโดดน้ำตายไม่ใช่ yes โอ้สควอตให้สักทีหนึ่ง yeah เล่นในเขื่อนนะเนี่ย ว้าว คือด้านล่างมันจะมีก้อนหินหรือเปล่า และไอ้3คนนั้นตายนะคุณผู้ชม เขาให้เราเลือกกระโดดลงไปหรือว่าห้ามกระโดด เฮ้ยที่รักอยากให้ผมกระโดดหรือเปล่า ชีวิตต้องการความท้าทาย กระโดดแม่งเลยโอ้ เรียบร้อยกูว่าตายกันหมดเดี๋ยวดู ว้าว เอ้าไม่ตายเหรอ Wait what yes wow ใช่แล้วสนุกสุดยอดแป๊บนึงนะเมื่อกี้เก็บดาวได้นะครับเรากำลังจะแปลงร่างเป็นตัวเองที่แบบใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมนี่กลายเป็นผู้ใหญ่แล้วอายุ20เลยนะเนี่ย โอ้โหหล่อเท่โอ้โหมีหลายทางเลือกให้ฉันเลือก เนาะ ทำไมตัวเรามานั่ง depress ตรงนี้นะครับ โอ้กำลังหางานอยู่หรือเปล่า เขานั่งกดโทรศัพท์ โอ้ว้าวนี่เล่น Tinder เล่นอะไรเนี่ยนี่ชื่ออะไรมิเชลหรือเปล่ามิเชลอายุ22กดเลือก Tinder แล้วแฟนคนเก่าอ่ะแฟนคนเก่าหายไปไหนแล้วนี่กูเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ยแน่ไปหาผู้หญิงคนอื่นดีกว่านี่คนนี้อลิสอายุ19แจ่มไหมเนี่ยเหมาะสมที่จะเป็น anime girl สุดฮอต love เลย Are you sure Yes ผมคิดว่ามันต้องมีหลายๆคนให้เราเลือกเล่นว่ะโอ้โหมีหลายทางให้เราเลือกนะครับใช่แล้ว หลายทางที่กูเลือกเป็นทางโฆษณาด้วย มาอายุ21เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราต้องเจออะไรนี่ เราเลือกเดทเหรอ online dating คุณผู้ชมว้าวพามากินแมคโดนัลล์ว้าวมาเต้นโชว์สาวว้าวเต้น Fortnite แฮ่ช้อปปิ้งด้วยช้อปปิ้ง yes เวอร์ ทำไมชีวิตมันแลดูมีความสุขจังวะ ทำไมชีวิตผมไม่มีความสุขแบบนี้บ้างโห นี่ต้องเลือกแหวนด้วยเหรอเสื้อนี้หรือว่าเสื้อนี้ <laughs> เดี๋ยวกูต้องเลือกอะไรเนี่ยคุณผู้ชม เราเพิ่งเดทกันได้กี่วันต้องอย่าพูดว่ากี่วันกี่วิประมาณ30วิที่แล้วนะครับเอาไป100เดียวก็พอนะเทวดาบ้านจนเว้ย ซื้อให้100ก็พอ แม่งทำหน้า sad เลยอ่ะโห นี่มัน gold digger นี่หว่าแม่งสุด sad คุณผู้ชมกูแห้ว มันในชีวิตจริง สุดยอดเลยเพื่อนนอกจากมึงจะไม่ได้หญิงแล้วมึงอยากกลายเป็นไอ้ loser ในชีวิตจริงอีกว้าวว้าวอายุ22ว้าวทำไมตะกี้มันยังมีความสุขอยู่เลยวะ เอาโทรศัพท์ขึ้นมาปัด Tinder ใหม่ใช่ไหม หาสาวคนใหม่ละ GG เอ้ยไม่อันนี้กำลังคุยอยู่ครับคุณผู้ชมครับดูแชทสิแชทที่เราพิมพ์ไปหาเขา What's up สวัสดีคนสวยสวัสดี เอ๊ะอยากจะไปเที่ยวป่ะ No เรียบร้อยกินแห้วไปเรียบร้อยนกมาทำรังที่บ้านแล้ว เฮ้ย yo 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 สวัสดีอยู่ป่ะไม่อยู่แล้วนะมึงซื้อแหวนวงละ100มันก็ต้องซื้อแหวนวงละ100ให้ดิวะใครจะไปซื้อวงละหมื่นวงละแสนกูจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อให้วะแซ่บ <laughs> เงียบ คุยกับผมเถอะนะได้โปรดได้โปรด ไปตายซะ so sad so sad ร้องไห้เลย oh my god ต้องทำยังไงดีกระโดดตึกแม่งเลยไม่ make up นี่คืออะไรวะแต่งหน้าเหรอ make up แม่งเลย มันคืออะไร เดี๋ยว มันทำอะไรวะ มันโทรไปคุยใหม่เหรอหรือว่ายังไงไปง้อเขาเหรอคำว่า make up นะครับมันเหมือนเป็นสำนวนอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูขอค้นหาแป๊บหนึ่งเป็นเพื่อนกันอีกหลังจากที่ทะเลาะกันออโซกลับมาคืนดีกันนั่นเองอ๋อ นี่กูไม่รู้เลยนะนั่นน่ะคำว่า make up แล้วทำไมต้องกลับมาคืนดีกันด้วยวะปล่อยกูเป็นอิสระเถอะ นี่กลับมาคืนดีกันเว้ยวะ โว้วโอ้โหนี่ตามโฆษณามาเฟีย GG easy what a loser dude โอ้โห โอ้คนน่าสมเพชโอ้โอ้กูทำยังไงดีร้องไห้อย่างน่าสมเพชหรือว่าไปหางานใหม่โอ้ คุณผู้ชมครับเทวดาดูไม่ได้แม่งโดนแย่งแฟนไปว่ะผมคิดว่านั่งร้องไห้อย่างน่าสมเพชเนี่ยมันก็สมเพชเกินไปนะครับไปหางานไป แม่ชีวิต อายุ25แล้ว ในที่สุดก็มีงานทำแล้วดู เส้นทางชีวิตของเราครับคุณผู้ชม นี่ เราถือถ้วยกาแฟเอาไปให้ manager แล้วดูถ้วยกาแฟลอยได้ว้าวเฮ้ย manager เราออกจะสุดสวยเซ็กซี่ สุดยอดมากรสชาติ <laughs> โอ้โอ้ทำไมมันเศร้าอย่างงี้วะ ต่อยเธอแม่งเลยไม่ ก้มลงไปทำความสะอาด กาแฟนะครับตอนแรกชีวิตนึกว่าจะแบบโรยด้วยดอกกุหลาบนะครับแล้วจอยแล้วดิ เป็นเทวดาเป็นเทวดาตัดสินใจดีๆ ต่อยแม่ง <laughs> โอ้ god โอ้กูโดนไล่ออกโอ้ ดับเลยแม่งลิฟเลยคุณผู้ชมโคตรกระโปกอะตัวเรากระโปกจริง ทำยังไงต่อดีทำความสะอาดก็ได้ครับขอโทษครับเจ้านาย ว้าว เท่านี้มันจริงๆเลยโอ้โห นี่มันเหยียดขั้นสูงสุดเลยเฮ้ยทำไมชีวิตมันตกอับอะไรได้ขนาดนี้เย้ ถ้าเกิดผมโดนชีวิตแบบนี้นี่ผมไม่ขำเลยนะนั่นน่ะเอาละตรงนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตแล้วครับคุณผู้ชมอายุ29แล้ว ที่ผ่านมานี่เจอแต่อะไรก็ไม่รู้อะพูดจริงชีวิตแย่มากโอ้โห เลือกรถเหรอ จะเอารถคันไหนดีไม่จะเอาเงินจากไหนนะครับอันนี้น่าจะเป็นคำถามมากกว่าแต่เราก็ทำงานได้แล้วนะ เอาแบบ150,000เลย สีขาวคันนี้หรือว่าเอาแบบ100,000สีฟ้า มีลายฉลาม ไหนๆก็ซื้อแล้วอะ ซื้อ150,000แม่งเลยแล้วกัน แต่มันก็ฟุ่มเฟือยนะเว้ย ซื้อไปปุ๊บกูเป็นยาจกเลยเปล่าเนี่ยมันให้เราแยกไปอีกทางนึงนะครับแสดงว่ารถมันน่าจะมีผลกับชีวิตเราเหมือนกัน มีทางเลือกแบบหลายทางมากๆอายุ30แล้วนี่มันไงขับรถโชว์เลยโชว์เลยเฮ้ยเจอสาว แม่เจ้าเมื่อกี่ปีที่แล้ว ไปด้วยโอ้โหอย่างงี้ดิโอ้ my god เดี๋ยว ทำไมมัน savage จังวะเหมือนตอกหน้าแฟนเก่าแสดงว่าผมเลือกถูกเปล่าที่กูซื้อรถคันนี้เนี่ย Hey you มีใครเรียกผมวะ Get over here ไม่ใช่ละฟังนะเครื่องทำกาแฟของฉันที่บ้านมันไม่ทำงาน Stop working .exe ช่วยมาบ้านฉันแล้วก็ซ่อมให้หน่อยสิ เห็นกูเป็นขี้ข้าเลยเหรอ Yes ma'am หรือว่าผมไม่ว่างคนนี้เป็นบอสเราแต่ by the way นะครับคุณผู้ชมจำได้ไหมว่าเขานั้นเคยเอาตีนเขี่ยหน้าเราด้วย เพราะว่ากูนั้นปรุงกาแฟไม่อร่อย เราควรทำยังไงดี ข้อแรกอย่าไปเจ้าคิดเจ้าแค้นหรือข้อที่สองแน่ไปซ่อมเองแบะ เลือกอะไรเดียววะ alright เตรียมตัวต้อนรับอย่างดีแล้วดูหน้าตากูดิแม่งอย่างเสื้อคุณผู้ชมครับ นี่ไปซ่อมกาแฟไป อย่าไปเจ้าคิดเจ้าแค้นถึงแม้ว่าเขานั้นจะเอาตีนมันลูบหน้าเราเนี่ย บ้านบอสเหรอวะ บ้านบอสแม่งถือว่า ใช้ได้นะครับใช้ได้ นี่คือซ่อมนานมากคุณผู้ชมครับซ่อมไปประมาณ2ชั่วโมง ประมาณชั่วโมง2ชั่วโมง ซ่อมเสร็จแล้ว เสร็จแล้วอ่ะ ฮะ great เดี๋ยว เธอกำลังอ่อยเราเหรอเฮ้ย ว่าแต่นายช่วยมานวดขาให้ฉันหน่อยได้ไหมโอ้ my ผมว่าผมเลือกผิดทางว่ะคุณผู้ชมผมเล่นเกมแบบนี้ไม่ได้ ไม่ไม่ไม่มึงไม่ต้องทำหน้าอย่างนั้นมันมี2ทางเลือกนะครับ ทางเลือกแรกได้เลยบอสจัดไปโอ้โหดูหน้าดูหน้าดูหน้าของคนแบบ มึงพร้อมจะขย้ำอยู่แล้วกูรู้หรืออันที่สองก็แบบว่า ผมคิดว่ามันไม่ค่อยเหมาะสมนะใช่มันไม่เหมาะสมเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมรู้ว่าคุณผู้ชมส่วนใหญ่จะเลือกทางเลือกแรกแต่กูไม่เว้ย <laughs> ช่องกูเดี๋ยวโดนเหลืองไม่ได้แกโดนไล่ออก อะไรวะอ๋อนี่กูทำอะไรผิดโอ้โหตาย คุณผู้ชมชีวิตตกอับ พี่มึงกูทำอะไรผิด กูทำสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ใช่แบบนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้อง หลังจากนี้คงไม่ไปอยู่ใต้สะพานลอยมั้งเอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมคิดว่าผมจะเล่น ตอนอายุ33เป็นอายุสุดท้ายนะครับเพราะว่า <laughs> เกมนี้มัน depress มากกว่าที่ผมคิดเว้ย นี่โอ้โหเป็นขอทานเลยเย็ดแค่กู homeless โอ้โห เฮ้ยกูขอโทษกูอุตส่าห์เลือกชีวิตที่ดีที่สุดให้กับมึง โอ้โห แล้วเขาก็เห็นตำรวจนะครับตำรวจแม่งวิ่งมาจับกูอีกเปล่า ชีวิตทำไมมันแย่ขนาดนี้ นี่มันผิดกฎหมายนะที่จะเป็น homeless นี่กูเป็นขอทานกูยังผิดกฎหมายมึงโดนจับเรียบร้อยไปนอนคุกอีก GG ครับคุณผู้ชม ขโมยปืนของเขาแม่งเลยหรือว่ายอมโดนจับ ขโมยปืนแม่งเลย ใช่ปืนอยู่ตรงนั้น เรียบร้อย ชีวิตมาเฟีย True Gangster ฮ่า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 น้องเราเดินไปไหนเฮ้ยหยุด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  เอาปืนมาแค่ขู่ก็พอ โอ้โหตำรวจ GTA V GTA <laughs> V แนว เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยเลยกู นี่ไงยิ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 ง สรุปสุดท้ายนะครับ เราคงต้องยอมโดนจับ หรือว่าที่ชีวิตเขา so sad มันเป็นเพราะว่าผมวะ ไม่สิ มันต้องไม่ใช่ผม ผมเลือกทางที่ดีที่สุดให้กับเจ้าหมอนี่ เจ้าหมอนี่โดน gold digger ผมก็ช่วยเขา จะฆ่าตัวตายผมก็ช่วยเขา แถมยังห้ามเขาไม่ให้ไปโดนอะไรสิ่งที่ไม่ดีไม่งามอีกนะครับ ต่อจากนี้ผมก็จะเจอโฆษณาเต็มๆแล้วคุณผู้ชมนี่เป็นหนทางที่ผมเลือกเองนะครับ อายุ 33 แล้ว ตอนนี้กลายเป็น homeless นะ เดี๋ยวเรามาเอาใจช่วยเขากันนะครับว่าทางเลือกที่ผมเลือกเนี่ยตอนสุดท้ายนั้น ชีวิตเขาจะเป็นยังไง จะรวยแบบ 10 ล้าน หรือว่าต้องไปนอนใต้สะพานเหมือนตะกี้ คุณผู้ชมอย่าลืมที่จะกดไลค์ให้กับเกมนี้ด้วยนะครับ เป็นเกมที่ดีนะ comedy ดีผมชอบนะครับ แต่ว่าบางอย่างมันก็ dark เกินไป บางอย่างผมก็ กดเลือกลงใน YouTube ไม่ได้เนาะ เดี๋ยวกูติดเหลือง โดยรวมแล้วชีวิตนายถือว่า very sad มากใน part นี้